สวัสดีค่ะ เก๋นะคะ วันนี้เก๋จะมาสาธิตวิธีการเดาะปิงปองแบบหน้ามือนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่ามีวิธีการยังไงบ้าง เชิญชมเลยค่ะ ค่ะวิธีการเดาะนะคะ ตอนแรกเราเริ่มจากการจับไม้ก่อนนะคะ วิธีการจับไม้เป็นจากการจับไม้แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการจับไม้แบบ shake hand หรือการจับไม้แบบมาตรฐานนะคะ แบบสากลนี่นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ด้านหน้า อันนี้เป็นถ้าเกิดว่ามาอยู่ด้านนี้ก็คือจะเรียกว่า backhand ก็คือหลังมือนะคะ แต่ถ้าเป็น forehand จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ค่ะหลักการเดาะลูกปิงปองนะคะ จะมี 4 ข้อค่ะ ข้อ 1 นะคะ เวลาเดาะนะคะ ไม้ต้องขนานกับพื้นนะคะ ข้อ 2 ห้ามใช้ข้อมือนะคะ ก็คือเวลาเดาะเราก็เดาะไปทั้งแขนนะคะ อย่างนี้นะคะ ข้อ 3 นะคะ เวลาเดาะต้องให้ลูกปิงปองอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางไม้ แล้วก็ข้อ 4 ค่ะ สายตาของเรานะคะ ต้องมองอยู่ที่ลูกตลอดเวลาค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาเริ่มทำกันดูนะคะ สายตาให้อยู่ที่ลูกตลอดเวลานะคะ ลูกก็จะอยู่ประมาณระดับสายตาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเดาะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ วิธีการเดาะปิงปองแบบหน้ามือหรือแบบ forehand ไม่ยากนะคะ สมาชิกลองฝึกทำตามกันดูนะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามเพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกาย จะมีคลิปดีๆมานำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ